ปืนใหญ่ปิดดีลคว้าจอร์จินโญ่จากสิงห์บลู 12 ล้านปอนด์ อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บรรลุข้อตกลงกับเชลซีในการคว้าตัวจอร์จินโญ่กองกลางชาวอิตาลีวัย 31 ปีด้วยจำนวนเงิน 12 ล้านปอนด์ ตามรายงานจาก BBC Sport สำหรับจอร์จินโญ่ย้ายมาจากนาโปลีและมาเข้าร่วมทีมเชลซีในปี 2018 โดยอยู่ในช่วง 6 เดือนสุดท้ายของสัญญา ซึ่งล่าสุดตอนนี้เขาจะเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนที่จะเซ็นสัญญา 18 เดือน พร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีก 12 เดือน โดยนักเตะรายนี้เป็นการเซ็นสัญญารายที่ 3 ของเดอะกันเนอร์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม หลังจากคว้าตัวยาคุบคีวิออร์กองหลังโปแลนด์จากทีมสเปเซียด้วยราคา 20 ล้านยูโร และเลอันโดร ทรอสซากองหน้าชาวเบลเยียม ที่ย้ายมาจากไบรตันในราคา 21 ล้านปอนด์